พ้อกันคือเก่าครับเช้านี้ครับ ตามแบบฉบับเดิมนะครับ แบบเดิมๆนะครับ อาหารคือเก่ากินง่ายๆนะครับ มื้อนี้ผมก็ได้น้ำพริกปลาทู น้ำพริกแมงดานะครับ น้ำพริกป่นปลาทูนะครับ อ่อมไข่นะครับ อ่อมไข่ใส่ผักรวม ใส่ใบหม่อน ใบหม่อนหรือใบม่อนนะครับ บ้านเฮานะครับ คือเก่านะครับ กินง่ายๆนะครับ ผมจะบ่ค่อยกินอาหารที่เป็นเนื้อปานใดครับ เพราะว่ามันอยากหนักครับผม ช่วงนี้ครับ แต่ว่าบ่แม่นบ่กินซะเลย กินอยู่ครับ พวกเป็นเนื้อ พวกเป็นเครื่องใน หรือว่าเป็นอาหารทะเล พวกอาหารทะเลครับ พวกกุ้ง ปลาหมึก อิหยังพวกนี้ครับ ผมเป็นโรคเกาต์ครับ มันสิปวดตามข้อแต่กินหลายครับ แล้วก็ความดันจั่งซี้นะครับ มาลองซิมก่อนครับ คันหิวแหละแซ่บหมด แม่นบ่ครับ คันเกิดว่าเฮาหิวอะ ถ้าเฮาเฮ็ดเองอะ รสชาติมันก็จะแซ่บ นี่ครับ ใบม่อน ใบบักใหญ่เลย เห็นบ่ครับ ใส่ใบม่อน บ่แซ่บกะจักสิว่าจั่งใดเนาะ เฮ็ดเองก็ต้องแซ่บ กินเองครับ แล้วก็หิว ผมกินข้าวสองเวลาเด้อครับ กินเวลานี้ ตอนเช้านี่สิกินก่อนเวลา 8 โมง ก่อน 9 โมงโดยประมาณครับ แล้วกินตอนเที่ยง ถ้าเกินบ่าย 2 ไปผมจะบ่กินเลย ผมจะหากินผลหมากรากไม้ เพราะตอนเย็นผมจะบ่กินนะครับ ผมต้องการน้ำหนักผมเนี่ย ให้ไปอยู่ที่ 60 ตอนนี้ครับ ตอนนี้ 63 นะครับ ตอนนี้ 63 ตอนนี้นะครับ จากน้ำหนัก 87 เกือบ 90 กิโลนะครับ 87 บางครั้งขึ้นเกือบ 90 เลยนะครับ ทำสถิติภายในเวลาจากช่วงเดือนเมษา ช่วงโควิดนะครับ ก็ออกกำลังกายแหน่ ทีแรกก็กินสามมื้อ กินสามมื้อ ลดบ่ได้ ลดบ่ลงนะครับ ก็เลยมาหักดิบกินสองมื้อนะครับ การอดอาหารเนี่ย กินเช้ากับกินเที่ยงนี่ครับ อดอาหารมื้อเย็นนะครับ การอดอาหารมื้อเย็น อดอาหารมื้อยามแลงนะครับ หิวทรมานครับ การอดอาหารเนี่ยทรมานอีหลีเด้ เฮ็ดยากครับ เห็นเขากินนั่นกินนี่ ท้องเฮามันเคยกินสามเวลา น้ำย่อยของเฮามันจะหลั่งออกมาช่วงได้เวลาที่มันต้องการอาหาร มันจะ ปูนท้อง ภาษาบ้านเฮาคือเลอเปรี้ยวนะครับ ภาษาไทยคือเลอเปรี้ยว ภาษาบ้านเฮาคือปูนท้อง น้ำลายแตกปากแตกคางขึ้นมา คือกระเพาะเฮามันหลั่งน้ำย่อยเพื่อต้องการเรียกร้องให้เฮาเติมอาหารให้เขานะครับ แต่ว่า ผมบ่เติม ผมกินหยัง กินน้ำ กินนม กินโยเกิร์ตหยังซี้ เติมเข้าไปแทน ทดแทนนะครับ หรือว่าหิวคักๆ ก็กินเป็นพวกหมากอึ ฟักทอง หรือว่ามันแก้วบ้านเฮา มันเทศนะครับ มันเทศนะครับ กินเข้าไป มันเทศหนึ่ง ฟักทองหนึ่ง กินเติมเข้าไปนะครับ ก็อยู่ได้ ผ่านไป 2 เดือน 3 เดือน น้ำหนักลดลงมาเทื่อละ 3 กิโล เดือนละ 3 กิโลนะครับ จนตอนนี้ส่วนสูงผมอยู่ที่ 167 68 โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ น้ำหนักผมก็ต้องการอยู่ประมาณสัก 60 บ่ให้มันมากไปกว่านี้นะครับ แต่รู้สึกตอนนี้เนี่ย 64 เนี่ยก็รู้สึกว่าเบาโตนะครับ สบายโต สบายตนขึ้นจั่งซี้นะครับ รู้สึกว่าสบายขึ้นอยู่ครับ หน่อยหนึ่งครับ แต่ก่อนนำหมู่นี้หน้าอกผมสิขึ้นจั่งซี้เลยครับ อ้วนนะครับ ผมสิไปโหลดคลิปเก่าๆ มาลงให้เบิ่งก็ได้ครับ น้ำหนักผมหลาย การผมจะโพสต์ลงยูทูบ การเฮ็ดอาหาร เฮ็ดหยัง การกินนู่นกินนั่น โตใหญ่อ้วนปุ๊กเลยนะครับ เพราะน้ำหนักเฮามาได้ส่ำนี้ ออกกำลังกายทุกเช้าสม่ำเสมอ แกว่งแขน หมุนแขน ยึดพื้น เฮ็ดส่ำเฮาเมื่อยนะครับ ยึดพื้น วิ่งอ้อมห้อง วิ่งรอบห้องนะครับ หรือว่าสิยกแขน โยกขาจั่งซี้นะครับ เฮ็ดแต่พอเหนื่อยครับ ทุกมื้อนะครับ ร่างกายเฮามันก็ปรับ จากเฮาปวดแขน เฮาโยกไปโยกมา มันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับ ดีขึ้นหน่อยหนึ่งครับ แต่บ่ถึงกับบ่ 100% ทุกมื้อสำหรับผมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 70% กว่าๆ ครับ เกือบ 80% ครับ การดี แต่ก่อนผมชานำขานะครับ ขอโทษนะครับเนาะ ชานี่ครับ ชา ผมนั่งขับรถแท็กซี่นะครับ นั่งชาลงไปจนหมดเลย ชาเยอะ จนถึงปวด ผมก็ไปซื้อยาจากร้านขายยานะครับ ซื้อร้านขายยาบอกว่า ซื้อยาคลายเส้น ผมก็ซื้อยาคลายเส้น เขาถามว่าเอาชนิดแบบแรงๆ เลยไหม แรงๆ คือหมายความว่าเอาเซาเลย บอกว่าครับ เอาแรงๆ เลย เพราะว่าถ้าเฮาบ่เอาแฮงๆ บ่ได้ มันปวด มันย่างเดินบ่ได้เลยครับ มันเดินบ่ได้เลย กินปุ๊บ เซาปุ๊บ ยังเหลืออยู่ครับ ยาคลายเส้นผมในตู้นะครับ เซาปานปลิดทิ้ง ตื่นเช้ามาโล่งหมดเลย ยาเขาดีแฮง ยาไอ้นั่น แผนปัจจุบัน ยาวิทยาศาสตร์นี่ครับ กินหลายมันก็บ่ดีเดะล่ะบัด มันเป็นผลพวงต่อตาตับไตไส้พุงเฮาแม่นบ่ครับ พอสิได้เลิกกิน เลิกกินก็มากิน พืชผักผลไม้แทน ใบหม่อนนะครับ ผมห้อยไว้นะครับ อีโลงโคงเคง มีใบดอกอัญชัน ซื้อมา อัญชันก็ตากแห้ง ดอกอัญชัน ใบหม่อนนะครับ ให้เบิ่งหน่อย นี่ตัวอย่างก็คือผมให้เบิ่งใบหม่อนครับ ดอกอัญชันนี่ครับ จั่งซี้ครับ ตากแห้ง แล้วเราก็ชงกินนะครับ แบบนี้ครับ ต้มถั่วเขียว เพื่อบำรุงสมอง หรือจะเป็นฟักทองนึ่ง มันแก้วนึ่ง มันเทศนึ่งนะครับ บักอึนึ่งนั่นแหละนะครับ กิน สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ และกินอาหาร การควบคุมอาหารก็คือกินอาหารให้ตรงเวลานะครับ อย่าอดอาหาร อดอาหารบ่ดีครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอจั่งซี้ครับ ก็เริ่มดีขึ้นแน่ เว้าสู่กันฟังซื่อๆนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ แต่บางคนนี่จะบ่ค่อยมีเวลา ฉะนั้นปึ๊บ เราต้องสละเวลาให้ตัวเองนะครับ ก่อนเราสิบ่มีเวลาให้ตัวเอง เราต้องสละเวลาให้ตัวเองก่อนที่จะไม่มีเวลาให้ตัวของตัวเราเองนะครับ ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้การดูแลสุขภาพแบบใดแบบใดนะครับ แต่ว่าบ่มีเวลา เวลาบางคนเร่งรัดอีหลีครับ เวลาสิแทบจะบ่มีเวลาพักผ่อนเลยก็ได้บางคนครับ ไข่หน่วยหนึ่ง ไข่หนึ่งฟอง กับผักเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นไข่นะครับ นี่ไข่ ไข่น้ำ เน้นใส่ผัก ชูรสบ่มี ผมใส่ซีอิ๊วขาวกับซอสสองอย่างนะครับ แต่เขาสิผสมโซเดียมหรือชูรสนำแหน่ก็บ่จัก ผมก็บ่รู้นะครับ แต่หั้นก็สิเบากว่าใส่ชูรสสายตรงเนาะ เพราะว่าการใส่ชูรสนี่แซ่บเด้อครับ ผมก็ว่าแซ่บ ผมก็กินมาตลอด ผมมาเลิกกินตอนช่วงที่ว่าสุขภาพบ่ค่อยดีครับ แต่ไปกินร้านซื้อกินเองก็จำใจต้องกิน กินได้กินคือเก่าครับ แต่เราก็กินน้อยลงแหน่ เน้นเฮ็ดกินเองนะครับ กินอาหารพวกรสจืดๆนะครับ ข้าวเนี่ย กินคาบแต่พอดีนะครับ ทัพพีหนึ่ง ถามว่าบางคนกินบ่อิ่ม กินน้ำลงไปก่อน กินน้ำก่อนจักแก้วหนึ่ง จุน้ำลงไปก่อน ให้กระเพาะเฮาได้รับน้ำให้มันมีน้ำหนักไปก่อน ก็กินข้าวลงไปมันก็สิรู้สึกพอดีครับ บัดนี้ความว่าอิ่มมาละ สำหรับพวกกินจุเด้ แต่คนเขากินบ่อิ่มอยู่บ่เป็นสุขเด้เนาะ ถ้าสิว่าไปผมเป็นนะครับแต่กี้ ซุมื้อพอกระเพาะเฮาเริ่มรับอาหารหน่อย มันก็เริ่มรัดโตเข้ามานะครับ เริ่มบีบเข้ามา กินแต่พอดีมันก็อิ่มได้ครับบัดนี้ แต่ถ้าเคยรับหลายกระเพาะเฮา ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่ากระเพาะมันคาบ กระเพาะมันตุงนะครับ มันเคยรับอาหารเยอะ เคยรับอาหารหลายนะครับ มันก็บวมใหญ่นะครับ เฮาก็ต้องกินหลาย โรคภัยวาดว่าแล้วครับ ขึ้นอยู่กับปากเฮา ขึ้นอยู่กับการกินนะครับ ถ้ากินแบบ ทุกสิ่งอะมีประโยชน์หมดแหละครับ แต่ถ้ากินจุเกินไป กินมากเกินไป กินบ่เป็นเวล่ำเวลา กินจุกกินจิกนะครับ อ้วน ไขมันถ้ามันได้ขึ้นเนี่ย เผาผลาญออกยากนะครับ กว่าน้ำหนักสิทำสถิติมาลงได้เนี่ย โอ้ ยากครับ อ้วนเนี่ย ผมรับประกันเลยอาทิตย์หนึ่งอ้วนไวกันนะ ถ้าสิกินให้มันอ้วนนะครับ แต่ว่าใบหม่อนเนี่ยกินเป็นประจำอย่างเดียวก็บ่ได้นะครับ น้ำใบหม่อนเนี่ย หรือใบหม่อนนะครับ เฮาต้องหยุดนี่แหละ ก็ว่ากินได้อาทิตย์หนึ่งปุ๊บก็หยุดไปจัก 2-3 มื้อ ให้ไตเฮาได้ทำงาน ได้ล้างสารออกมา เพราะว่ามัน อิหยังก็ซ่าง แต่กินตลอด กินเดิมๆ กินอย่างเดียวอะบ่ดีครับผม ต้องสลับกินนำ ทุกอย่างมีทั้งคุณและก็โทษนะครับ บ่ว่าแต่อิหยังนะครับ ผู้เฒ่าบ้านเฮาสมัยแต่เก่า อายุยืน อายุเป็นร้อยนะครับ ซุมื้อเนี่ย คนซุมื้อ 60 70 ก็อยากกรอบเลยนะครับ สารเคมีหลายแน่ การกินบ่เป็นเวลา พักผ่อนก็บ่เป็นเวลานะครับ จัดระเบียบเจ้าของบ่ค่อยเข้าระบบ ด้วยหน้าที่การงานนั้นๆ นะครับ รังสีต่างๆ โทรศัพท์จั่งซี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าแสงจากทีวี แสงไฟ แสงหยัง เฮาขับรถนี่ก็ใช้แสง โดนแสงตลอดตาเฮานะครับ เริ่มเสีย เริ่มพร่า เริ่มมัวหยังไปซั่นน่ะ โดยเฉพาะผมนี่เนาะ อันนี้ก็ช่วยบำรุงสายตาได้กันนะ มะระ ดอกอัญชัน ใบหม่อนมัน อายุเลข 4 มาแล้ว สิเข้าเลข 5 เลข 5 เลข 6 ไปครับ ระบบเผาผลาญจะบ่ค่อยดี ฉะนั้นการกินอิหยัง ก็ต้องให้มีผักแกล้ม กินอันนั้นอิหยังที่มันย่อยง่ายๆ ระบายง่ายๆ นะครับ มันก็สิได้เบาเนื้อเบาตัว ถ้าเราระบายง่าย ระบบการย่อย ระบบการขับถ่ายนะครับ เด็กน้อยวัยรุ่นมันก็แม่นแล้ว กินหยังก็บ่เป็นหยังแล้ว ช่วงวัยรุ่นนะครับ ระบบเผาผลาญเขาดี ระบบการทำงานของร่างกายมันยังแข็งแรงยังดีอยู่ครับ ร่างกายของเฮาเนี่ย เพิ่นให้เฮามาใช้ประโยชน์ หลายฟ้าหลายปีครับ เฮาใช้ประโยชน์เขาอย่างเดียวบ่ได้เด้ เฮาต้องให้ประโยชน์กับเขานำ ต้องคืนประโยชน์ให้เขานำนะครับ แต่วาดว่าล่ะครับ แล้วแต่คนมักเนาะ คนเฮาความคิดบ่คือกันนะครับ เพราะว่าตัวของตัวเฮาเนี่ย เฮากำหนดมันเอง บางคนตื่นมาก็จักเป๊ก จักขวดจั่งซี้นะครับ ร่างกายจะได้กระชุ่มกระชวย ว่าจั่งซั้นเด้ครับ ผักเนี่ย ผมบ่ได้ว่าล้างจรวดจรัดจาดเลยครับคำว่าล้างแบบผ่านๆน้ำเลยผมเอาแช่น้ำก่อนเด้แช่น้ำไว้จัก10นาทีโดยประมาณถึง15นาทีครับแช่น้ำเปล่าๆไว้ล่ะพอให้มัน ชำระล้างสารออกดีๆเนี่ยครับเพราะว่าซื้อเพิ่นมาก็บ่ได้มันปลูกเพิ่นก็จักสิ ฉีดยาหรือจั่งใดแหน่ก็บ่จักนะครับเนาะ ใบม่อนใบบักใหญ่เลยครับ เป็นม่อนพันธุ์เกษตรนะครับใบใหญ่ จริงๆม่อนพันธุ์ใบน้อยๆนะ รสชาติมันสิจัดจ้านกว่ากัน นะครับแซ่บกว่ากันเด้ครับว่าก็แล้วแต่คนมักบอกว่า มีประโยชน์คือกันครับ คนเราถ้าสุขภาพดีก็คือเพิ่นว่าล่ะครับ สุขภาพดีไอ้ ร้ายกว่ามีเงินเป็น10ล้านพันล้านนะครับ บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยแข็งแรงนะครับดีทุกอย่าง ในระบบร่างกาย มีเงินจนท่วมหัวเป็นพันๆล้าน ถ้าสุขภาพบ่ดีก็ ไปไสมาไสมีฮอดรถเก๋งรถเบนซ์รถ วอลโว่รถอิหยังก็ช่างรถหรูๆ ขี่แต่หากนั่งรถเข็นวีลแชร์ให้มีคนขับให้ ก็มี แต่วาดว่าแล้วครับ คนเฮาบางครั้งเขารวยเนี่ย คนรวยเนี่ยเพิ่นบ่มีเวลาที่ต้องมาดูแลสุขภาพบางครั้งครับ เพราะว่าเวลาของเขามีแต่งาน ตื่นขึ้นมาเนี่ย จักอิหยังเป็นอิหยังทั้งซ้ายทั้งขวา สมองก็แทบสิบ่ว่าง แทบจะบ่ได้พักผ่อนนะครับ ก็น่าเห็นใจ แต่ครับ มีแต่ครับ กลุ่มคนพวกนี้ที่รวยๆ เนี่ย ถ้าเฮาบ่ได้เขา เฮาก็เท่ากับว่าอาศัยเขาคือกันนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของการดำรงชีพ การดำรงชีวิตนะครับ มีงานมีการเฮ็ดก็ย้อนพวกเขานะครับ มีเงินมีทองใช้ซุมื้อก็ย้อนพวกเพิ่นนะครับ คนที่ใช้ความคิด คนที่บ่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนี่ครับ แม่นอยู่ เฮามองว่าเขานี่ รวยตายแต่มันผู้เดียวเนาะ มันก็ถืก เฮาสิไปคิดจั่งใด แต่ถ้าบ่ได้เขา บ่ได้ความคิดพวกเขาเนี่ย สิมีความเจริญ สิมีเศรษฐกิจดีๆ สิมีหน้าที่การงานทำ บอกจั่งซั้นบ่ แบ่งแยกมันเป็นคนเฮานี่ การเฮ็ดหยังก็ซ่าง เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ ไปเดินไปคนเดียวบ่ได้ ต้องร่วมด้วยช่วยกัน จับมือกัน แล้วก็ก้าวไปนำกันนะครับ แม่นบ่ครับ คือจั่งเฮาเฮ็ดหยังก็ซ่าง นี่คือปลูกผักปลูกนางอ่างหญ้านะครับ เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ เฮาต้องมีไปซื้อปุ๋ยตัวนี้ไปอิหยัง เฮ็ดผู้เดียวนี่มันเฮ็ดยากนะครับ การทำหยังก็ตาม ทุกอย่างนะครับ ระบบการคมนาคม ระบบการดำรงชีวิตในแต่ละมื้อนะครับ มันอยู่ร่วมด้วยกันแบบระบบสายพาน ถ้าเฮาเข้าใจกัน ฮักกัน กลมกลืนกัน ทุกอย่างดีครับ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือความคิดคนเฮาแตกต่างกันนะครับ ความคิดคนเฮาจะแตกต่างกันไป แต่ความแตกต่างนั้นเฮามาหาความจริง เพื่อหาข้อลงโต เพื่อเอามาประยุกต์ใช้ร่วมกัน ผมว่าน่าจะดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โดยรวมเช้านี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็เว้าสู่กันฟังนะครับ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ ภาษาบ้านเฮาเว้าข้ามท่งข้ามท่าไปนะครับ แต่ละคนน่ะกินข้าวกินน้ำไปยังเนาะนะครับ เช้าๆ ก็กินข้าวกินน้ำไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอได้รับความขอบคุณหลายๆ นะครับ ทุกผู้ทุกคนครับ ขอบคุณครับ